กำลังจะทำการจุด
ความยาวบั้งไฟสามเมตรครับท่าน
สามเมตรนะครับเส้นผ่าศูนย์กลาง สี่จุดห้า นิ้วเป็นทีมงานน้องใหม่นะครับสถิติเก่าไม่มีนะครับ
แต่ว่าก็มี ราคาคุยนะครับรับประกันว่ามีควันจะออกรูแน่นอน
มีที่ปรึกษานะครับมี
โดยเฉพาะ
หัวหน้าทีมงานนะครับไม่มีปัญหา
ช่างตีร้อยโลก็ควบคุมการ ประดิษฐ์ การทำบั้งไฟอยู่นะครับ
ท่านผู้ชมที่อยู่ใกล้ร้านจุดนะครับขอให้ท่านเลือกจุดที่คิดว่าปลอดภัยที่สุดนะครับ ด้วยความเป็นห่วง
เอาจุดแล้วนะครับสิทธิ์ ครับพีแอนลอยลมเบิกฟ้าหนึ่งนะครับทำการจุดไปแล้วพุ่งเลยนะครับ พุ่งเลยนะครับพุ่งไปนะครับขึ้นอย่างสวยงาม มาดูว่าโลกจะหรือไม่ความสวยงามหรือไม่
ช่างใหม่นะครับช่างใหม่ๆช่างเด็ก
หลังจากจุด ติดคำพีอารมณ์เบิกฟ้าแล้วก็บั้งไฟตะไลแสนอีกสองบั้งเราก็จะได้รับชมนะครับ บั้งไฟตะไลสิบล้าน สิบช่างแดงนะครับเป็นบั้งสุดท้าย ของบั้งไฟสิบล้านนะครับ
ร่มกลางสมบูรณ์
โอกาสสมบูรณ์นะครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับสิทธิ์คัมภีร์แอนรอยลมเบิกฟ้าหนึ่งครับ
ลำดับต่อไปนะครับนกบินแซวบินลัดฟ้าเหินฟ้าพญาแถน สองห้าสองหกนะครับเตรียมเข้าลานจุดเลยนะครับ นกบินแซวบินลัดฟ้าเหินฟ้าพญาแถนสองห้าสองหกนะครับเตรียมเข้าลานจุดเลยนะครับ
ฝนตกต้องตามฤดูกาลพิสูจน์ให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับ